สวัสดีค่ะ มาดามแอนค่ะ กลับมากันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่มามาดามแอนนะคะ เคยเปิดคลังหมวกคลัง คลังอะไรอีก ก็มีเสียงเรียกร้องนะคะ จากเพื่อนๆหรือแฟนๆนะคะ อยากให้มาดามแอนเปิดคลังเครื่องสำอาง เปิดคลังไอเทมเด็ดลิปสติกที่ใช้ประจำที่ love หรือคอนแทคเลนส์ที่ชอบ โอ้ยหลายอย่างมากเราก็จะค่อยๆทยอยทำกันไปนะคะ แต่วันนี้ค่ะมีอีกหนึ่งเสียงที่คอมเมนต์มาว่า เฮ้ยเห็นกระเป๋าของมาดามแอนสวยๆ น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็อยากจะให้มาดามแอนช่วยเปิดคลังกระเป๋าทั้งหมดที่มีหน่อยอะวันนี้ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ เราก็จะมาเปิดคลังกระเป๋ากันค่ะ ส่วนจะบอกก่อนเลยว่าแอนอ่ะไม่ได้เป็นคนที่แบบเฮ้ยฟุ้งเฟ้อฉันจะต้องหิ้วแบรนด์เนมตลอดเวลา คือก็ต้องมีบ้างเพื่อบางทีแบบเราไปงานให้แบบว่าแต่งตัวหิ้วกระเป๋าให้ไม่อายใคร คือต้องยอมรับว่าการถือกระเป๋าแบรนด์เนมก็เป็นค่านิยมอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องดูฐานะและเงินในกระเป๋าตัวเอง ไม่ใช่ว่าแบบโอ๊ยไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะได้หิ้วกระเป๋าใบแบบหลักหมื่นหลักแสนมันก็ไม่ใช่เลยประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นดูกระเป๋าตังค์ในตัวเองเป็นสำคัญที่สุด ซึ่งวันนี้เราจะไม่พูดเรื่องกระเป๋าตังค์นู่นนั่นนี่นั่นนี่เลยแล้วกันนะ เราจะพูดแค่ว่าแบบเฮ้ยมันเป็น street brand หรือแบรนด์เนมหรือเป็นแบรนด์ทั่วไปที่เออคนทุกคนสามารถใช้ได้แล้วกระเป๋าที่แอนเลือกใช้มันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มที่ใบแรก เอาเป็นใบที่ใช้อยู่ประจำแล้วกันเนาะคือต้องบอกก่อนแอนเป็นคนที่ใช้กระเป๋าแล้ว จะไม่ค่อยเฮ้ยวันนี้ใช้ใบนี้พรุ่งนี้ฉันจะใช้ใบนี้ อีกวันฉันจะใช้ใบนี้อะไรประมาณนี้จะเป็นคนที่ใช้กระเป๋าแบบยาว ใช้ก็ใช้ทีเดียวยาวๆไปเลย เพราะฉะนั้นกระเป๋าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก็จะเป็นใบที่ราคาไม่ได้สูง เพราะเราเป็นคนยอมรับว่าไม่ได้เป็นคนใช้ของถนอมที่แบบใช้อย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีที่วางฉันก็วางพื้นได้อะไรประมาณเนี้ยแต่อย่างบางคนก็จะแบบว่าเออใช้กระเป๋าแบรนด์เนมวางต้องแบบมีผ้าปูรองเพื่อให้แบบตรงตุ่มที่ก้นกระเป๋ามันไม่เป็นรอยนะ เพราะว่าบางทีการเนี่ยหมายถึงตรงนี้ตุ่มที่ก้นกระเป๋าอะไรอย่างงี้เป็นหมุดอะไรประมาณนี้นะคะ คือต้องยอมรับว่าเขาดูแลดีก็โอเค เพราะว่ากระเป๋าแบรนด์เนมการใช้เราสามารถขายมือสองได้ราคาเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเรายิ่งใช้งานดีๆ ให้แบบไม่มีรอยขีดข่วน ราคามันก็จะยังก็จะยิ่งขายได้แบบราคาไม่ตกอ่ะพูดว่างั้นเถอะ แต่ว่าสำหรับแอนไม่ใช่ คือซื้อมาแล้วส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขายต่อนะคะ คือถ้าใช้แล้วเยินก็จะเป็นการให้คนอื่นไปแทนอ่ะเรามาพูดถึงใบแรกกันก่อนนะคะ ใบนี้ เป็นยี่ห้อ Coach ค่ะ จะบอกว่ารุ่นนี้เป็น limited edition ก็ว่าได้นะ คือเราจะไม่ค่อยเห็น Coach ที่มีลายแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นลายตัว C เปล่าๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งรุ่นนี้แอนชอบตรงที่มันเป็นหนัง แล้วก็มันใส่ของได้เยอะเหมาะกับ เอ้ยวันที่เราจะไปไหนไปทำงานไปไหนก็ได้ มันก็ใส่อะไรโยนๆเข้าไป ซึ่งจะให้ดูข้างในว่ามันรกมากเลยนะคะ มีทั้งกระเป๋าตังค์นะคะ กระเป๋าตังค์ก็ใช้ Coach เหมือนกัน แล้วก็มีกระเป๋าใส่แบบเอกสารจิปาถะบิลเบิร์นนู่นนั่นนี่สมุดบัญชีธนาคารนะคะ ซึ่งใบนี้ได้มาจากอเมริกาที่ Outlet ก็ของที่ Outlet ก็จะราคาถูกกว่าที่ช็อปโดยตรง ซึ่งราคามันก็ถูกกว่าเยอะจริงๆ อย่างใบนี้ก็จำราคาไม่ได้แน่นอนนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เหรียญ ประมาณ สาม สี่ สี่พัน บาทประมาณนี้ค่ะ ก็ใช้ได้คุ้ม และที่สำคัญคือมันกลับ กลับในนอกใช้ได้สองด้านนะ ด้านนี้ด้านหนึ่งเห็นไหมมีโลโก้ใช่ไหมคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งจะเป็นสีดำ ก็จะมีโลโก้แบบสามารถกลับพลิกกลับมาได้ ส่วนใบนี้ จะบอกว่าราคาเท่าไหร่รู้ไหม เก้าร้อย บาทซื้อตอนเซลล์ อย่างใบนี้จะเป็นใบที่แอนใช้เดินทางไปต่างประเทศ เพราะว่ามันก็ใส่ของได้เยอะ แบรนด์นี้เป็นของวินชี่จริงๆ ไม่แน่ใจเป็นแบรนด์ของประเทศอะไร แต่ว่าซื้อที่มาเลหรือสิงคโปร์เนี่ยถูกมากๆเลย แล้วซื้อตอนเซลล์ มันก็เลยยิ่งแบบยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ ใบนี้ที่ซื้อเพราะว่ามัน เก้าร้อย กว่าบาทนี่แหละ ข้างในก็จะเป็นเหมือนประมาณนี้หนังกลับ แล้วก็จะมีกระเป๋าไส้ในก็ถอดออกได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แยกในนอก คือจะเห็นว่าใช้จนเหลืองแล้วอะ <laughs> เพราะเวลาเราไปต่างประเทศแบบเปียกฝนอะไรอย่างงี้เราก็ไม่แคร์เนาะ ก็เลยใช้หนังอย่างเงี้ยที่แบบเออเราไปลุยได้ไม่ต้องห่วงอะไรมาก ส่วนใบต่อไปที่เมื่อก่อนใช้เป็นใบประจำตัวก่อนก่อนหน้านี้เลยก็คือนี้ค่ะ Kipling Kipling หลายๆคนก็เรียกว่าว่าไงอะก็ใช้กันเห็นคนใช้กันเยอะนะ แอนชอบตรงที่มันเห็นอย่างเงี้ยนะ แต่มันจุของได้เยอะมากเลยเล็กๆ คือทั้งหมดที่ใส่เนี่ย ที่อยู่ในเนี้ย มันสามารถใส่รวมในนี้ได้เลย แล้วมันก็เป็นระเบียบเรียบร้อยดี คือขนาดก็พอดีตัวอะประมาณนี้ ก็ดูแบบแนวสปอร์ตสปอร์ตเผื่อวันไหนเราแบบเอ้ยอยากไปไหนสบายๆ แต่ข้อเสียของ Kipling คือมันมันเป็นผ้าไง มันก็เป็นผ้าร่มมันก็จะกันน้ำได้ประมาณนึง แต่ถ้าแบบเปียกโชกๆมันก็ทะลุไปข้างใน แล้วเวลาผ้ามันเปียกผ้ามันจะเหี่ยวเหี่ยวด้วยอะไรอย่างนี้ อ่ะเรามาเปิดดูข้างในนิดนึง ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ เป็นลายเรียบร้อย จะบอกว่ามันมีช่องแบบเยอะที่สามารถให้เราจัดระเบียบได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็มีช่องซิป แล้วก็มีที่แบบเกี่ยวเอาไว้เหน็บแบบพวกกุญแจรถกุญแจบ้านอะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีช่องอะไรอย่างนี้อีก อันนี้ก็เหมือนกัน มันเป็นลูกรักก่อนหน้าไอ้ใบสีเทานี่แหละ <laughs> ถัดไปเรื่อยๆนะคะ เราปลดระวาง อันนี้ก็จุของเยอะเหมือนกันเนี่ย เพราะว่าก้นมันกว้าง จะจุได้เยอะกว่าใบสีเทาเมื่อกี้อีก จะเห็นว่ามันรักจริงๆ เพราะว่าเนี่ย มันเคลอะมากเลยแล้วเราก็ไม่กล้าซักอ่ะเพราะว่าเคยได้ยินว่าผ้าของอันเนี้ยคือเหมือนเหมือนแบบ มันอยากเขาอยากให้อยู่ทรงเขาก็จะมีการอัดอะไรนิดนึงซึ่งถ้าเราไปซักมันจะยิ่งเหี่ยวกว่านี้ก็เลย ไม่ซักค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แอบมีของอยู่ด้วยเอาออกไม่หมดนี่ก็จะกว้างขวางแล้วก็จะลักษณะเดียวกันค่ะมีช่องเยอะ เฮ้ยหาบัตรซิสเลอร์ตั้งนานบัตรซิสเลอร์อยู่ในนี้โอ้ยเดี๋ยวเราต้องเปิดกระเป๋ามาให้หมดนะคะตายแล้วกินซิสเลอร์ฟรีหลายครั้ง ไม่ได้ส่วนลดทิชชู่เปียกก็มีเออเอาเข้าไปซึ่ง Kipling ราคาก็จะไม่แรงมากเราอันนี้ซื้อแบบ pre-order มาราคาก็จะอยู่ที่แบบ พันกลางๆ พันห้าถึงพันแปดอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนใบนี้ อันนี้ไม่ได้ซื้อเอง แต่ว่าซื้อจากในเว็บ ในในกลุ่มแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรในกลุ่มในกลุ่ม bid อะ bid bid จะพูดว่าไงอะคือเขาให้ไปใส่ราคา bid กันใครใส่สูงสุดภายในเวลานั้นคนนั้นก็จะได้ไปซึ่งราคาก็อาจจะถูกจะแพงไปเราก็ใส่ราคาที่เราพอใจใบนี้จะบอกว่าราคา สี่พันสองร้อย ซึ่งมันแพงกว่าใบนี้อีกเห็นไหม เพราะว่าเราไม่ได้ไปซื้อเองถ้าเราไปซื้อเองใบนี้ก็อาจจะอยู่ประมาณสัก สองพัน ปลาย สามพัน ต้นๆอะไรเงี้ยใบนี้เป็นยี่ห้อ Coach นะคะ มันก็จะเหมาะกับวันที่เราแบบไม่ต้องใส่อะไรไปเยอะเอาแค่มือถือกับกระเป๋าตังค์ใบเดียวอะไรประมาณนี้ค่ะไปเที่ยวเก๋ๆวันที่เราไม่ต้องพกสัมภาระเยอะเพราะว่ามันใส่ของเยอะไม่ได้จริงๆเพราะแค่ขนาดกระเป๋าใบเนี้ยกระเป๋าตังค์ของมันเองเนี่ยก็ใส่ไปก็ไม่ได้แล้วเต็มอะไรเงี้ยต้องเปลี่ยนทั้งกระเป๋าตังค์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ ก็โอเคก็เอาไว้แบบวันไหนบางทีแบบไปสำเพ็งหรือไปอะไรที่เรากำเงินไปไม่ต้องพกบัตรเครดิตอะไรไปเยอะแยะ อันนี้ Longchamp ก็เคยเป็นลูกรักมาก่อนเพราะดูสิมันมอมแมมมากเลยอะ่ะ มันมอมจนแบบเช็ดแล้วชดเช็ดอีกตูดทะลุตูดเปื่อยเนี่ย เห็นไหม ตูดแบบว่าเป็นมุมเป็นรูอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็แบบดูดิหูหิ้วนี่แบบเยินมาก เพราะว่ามันเป็นลูกรักจริงๆเคยแบบไปไหนไปกันคือชอบใบนี้เพราะว่าทรงมันแบบว่าใส่ของได้เยอะจริงๆใส่ของได้จุเยอะแล้วก็บางทีเราไปแล้วก็แบบหิ้วอย่างเงี้ยเออสบายไปไหนไปได้อะไรเงี้ยจะหิ้วแบบธรรมดาก็ได้จะโยนไปโยนมาอะไรอย่างงี้ก็ได้ นะอันนี้เราได้มาจากฝรั่งเศสค่ะก็ใบหนึ่งจำราคาไม่ได้แล้วแต่ก็ถูกกว่าซื้อที่เมืองไทย ตอนซื้อเขาไม่ได้มีอันนี้มาให้นะอันนี้เราต้องไปซื้อมาเองเพื่อจัดทรงกระเป๋าให้มันอยู่เพราะไม่งั้นถ้าเราใส่ปกติธรรมดาเนี่ยไม่มีทรงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ แบบเนี้ย ตูดมันก็จะถ่วงถ่วงมาไง มันก็จะไม่สวยอะสวยไหมใครว่าสวยมั้งห้อยๆอย่างเงี้ยก็ไม่สวยเนาะเราก็เลยซื้อกระเป๋าจัดทรงมา แผ่นจัดทรงมันก็จะเป็นแผ่นแบบเย็บหนังใช่ไหม พอเราใส่ของเข้าไปอ่ะ ตูดมันก็จะแบบ ไม่ห้อยลงมา มันก็จะเป็นทรงแบบตามตามขนาดของก้นกระเป๋าเลยจริงๆ เออ แล้วสีก็โอเคใส่ mix and match ได้ทุกชุดเลย ไม่ว่าเราจะใส่ชุดไหน เลยกลายเป็นลูกรักที่ถูกปลดระวางไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มี Longchamp ลูกรักใบใหม่ที่เอาไว้ เรียกว่าไปต่างประเทศบ่อยๆเลย อันนี้ ใบนี้จะถึกทนมาก เพราะว่ามันเป็นหนังแกะ และใบหนึ่งก็ราคาเอาเรื่องอยู่ ซึ่ง Longchamp จริงๆ คนหิ้วจากต่างประเทศเข้ามาขายก็เยอะนะ แต่ว่า ของปลอมก็มีเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ชัวร์ซื้อที่ ใครอยากเอาชัวร์ๆซื้อที่ช็อปประเทศไทยดีที่สุดอาจจะแพงหน่อย แต่ว่าเรามั่นใจเลยประมาณนี้อันนี้ส่วนในส่วนใบนี้ก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณ Longchamp Thailand นะคะ ที่ให้กระเป๋าแอนมาเพื่อใช้ไปเดินเดินทางไปต่างประเทศสวยๆ ซึ่งสีอันนี้เป็นสีใหม่ของแบบซีซั่นปีที่ผ่านมานี้ด้วยค่ะ ข้างในก็ แบบนี้เลย อ่ะ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อแผ่นหนังมาลอง เราก็เอากระดาษแข็งๆตัด <laughs> น่าเกลียดไหม ลองเพื่อไม่ให้ก้นมันหย่อนเหมือนที่บอกอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ ส่วนในส่วนของรุ่นนี้อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กแล้วแหละ เล็กสุดไซส์ S นะคะ แต่ว่ามันก็จะยัง ใหญ่กว่าใบนี้หน่อยนึง นะคะ แล้วก็จะมีสายสะพายข้างด้วย ก็จะหิ้วได้แบบหลายแบบเลยประมาณนี้ค่ะ สะพายข้างด้านนี้ สะพายห้อยมาอย่างนี้ก็ยังโอเคอะไรเงี้ย เหมาะกับลุคที่แบบแต่งตัวสปอร์ตสปอร์ตใส่รองเท้าผ้าใบอะไรประมาณนี้ค่ะ ลุยลุย ไหนๆ Longchamp แล้วเราก็มาพูดถึง Longchamp อีกใบนึงอันนี้จะเป็นใบยักษ์ อันนี้เขาก็ให้มาเหมือนกันต้องขอบคุณ Longchamp Thailand นะคะ ที่ให้กระเป๋าสวยๆแอนมา อันนี้แอนใช้เวลาหิ้วขึ้นเครื่องบินค่ะ เพราะบางทีเราไปเมืองหนาว เราต้องมี เสื้อกันหนาวพกติดตัวใช่ไหม แล้วก็จะมีต้องมีหมอนรองคออะไรประมาณนี้ไว้นอนบนเครื่องบิน แล้วก็ใส่พวกเมคอัพเครื่องสำอาง เราก็จะใช้ใบนี้แหละค่ะ ใบเดียวเสร็จสรรพนี่เลย ใบนี้เป็นหนังวัวค่ะ ก็ทนมากเหมือนกัน ชอบ Longchamp ตรงที่มันเล็กไง บางทีเราใช้ ไปต่างประเทศอยากจะใช้กระเป๋าบางคนแฟชั่นมากๆ อยากจะใช้กระเป๋าหลายใบ ก็เอาพก Longchamp ยัดยัดใส่ในกระเป๋ามันก็ไม่ยับอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พับเก็บง่ายเนี่ยพอพับเสร็จมันก็ไม่ใหญ่มากอะไรประมาณนี้ อ่ะ ส่วนใบนี้ ยิบแซง ใบนี้ออกจะเหี่ยวเหี่ยวเน่าๆหน่อยเพราะใช้มานานแล้ว แต่ว่ามันสีน้ำตาลมันก็จะเป็นสีที่กลางๆเนาะใช้ได้กับทุกแบบทุกสไตล์ใช้ได้กับเสื้อผ้าทุกสีอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ที่ชอบใบนี้เพราะว่ามันจุของได้เยอะ คือแอนอ่ะเป็นคนเราเป็นคุณแม่เนาะบางทีก็ต้องมีพกแบบทิชชู่เปียกกระดาษทิชชู่เอ่อพลาสเตอร์ยาหรืออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยทุกอย่าง ปากกาเยอะ แล้วก็บัตรเครดิต บัตรโรงพยาบาลลูก บัตรประกันอุบัติเหตุ คือทำให้สัมภาระเราเยอะไปในตัว ซึ่งรุ่นนี้คือต้องบอกว่าอันนี้ยัดไว้อยู่นะ มันมันจะได้ไม่เสียทรง คือมันจุของได้เยอะมากจริงๆ คล้ายๆกับตัวแบบ Kipling กับลอง Longchamp เลยอะไรประมาณนี้ แต่ราคาเราก็ขอไม่ขอพูดนะ เพราะว่าเดี๋ยวบออินรู้ โกหกไว้เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ดีตรงที่แบบสะพายได้สองแบบ สะพายแบบว่าสะพายข้างก็ได้ แต่ถ้าสะพายอย่างนี้ก็จะดูแบบสูงไปนิดนึงนะ มันดูไม่ค่อยเหมาะ ก็เหมาะกับจะสะพายข้างมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะ หิ้วแบบสวยๆลุคคุณนายคุณนายก็ก็พอได้พอไหวอยู่ นี้ของ Lyn กระเป๋า Lyn นะคะ ใบนี้ตอนนั้นซื้อไม่ได้เซลล์มั้งก็ สองสามพันบาทประมาณนี้ค่ะ รุ่นนี้จริงๆมันจะคล้ายๆกับตัว Prada รุ่นฮิต นะคะ จะบอกว่า Lyn เนี่ย ทำกระเป๋าแบบทรงเหมือนแบรนด์เนมเยอะมากเลย แล้วก็ขนาดคล้ายๆกันอะไรประมาณนี้ อันนี้เราก็เอามาหิ้วเล่นนะ ใส่แบบว่าของสะพาย ต่อไป เป้ Kipling เป็นเป้ที่ ไปต่างประเทศ ถ้าไปแบบลุยแบบ เดินทางเป็นสิบวัน ยี่สิบวันอะไรเงี้ยค่ะ แอนก็จะใช้ใบนี้เป็นหลัก ขึ้นอยู่กับสไตล์การแต่งตัวเราด้วยนะ เออ เพราะว่า ถ้าเราเป็นสะพายเป้ เราก็จะแต่งตัวแบบลุยๆ พกกางเกงยีนไปเยอะหน่อย ใบนี้มันมีข้อดีตรงที่มันจุเยอะ ช่องเยอะมากนะคะ แอนก็จะแบบซุกของนู่นนั่นนี่ได้เยอะ มีช่องซิปนะคะ หลายช่อง มีช่องด้านข้าง ช่องข้างในก็จะมีแบบว่า มีช่องให้ซ่อนอีก เพราะว่าแบบบางทีเราไปต่างประเทศอะ เราต้องมีของมีค่าเยอะ เราก็จะพยายามแบบกระจายหลายๆช่อง เพราะเผื่อโดนล้วงกระเป๋าอะไรประมาณนี้ นะคะ อ่ะ ด้านหลังก็จะมีอีกช่องหนึ่ง ก็ติดตรงนี้ก็จะเป็นที่ซ่อนเงินของแอนอีกช่องหนึ่ง เพราะว่าบางทีแบบ มันติดหลังเรา เราถูกกรีดกระเป๋าอะไรเราก็ไม่กลัว อ่ะ มาถึงใบสุดท้ายแล้ว ตัวนี้เป็น Prada เอาจริงๆคือแอนไม่ใช่เซียนแบรนด์เนม เลยไม่รู้ว่าแต่ละตัวคือมันเรียกชื่อว่าอะไร เราเลือกที่แบบ เอ้ย เราชอบ หิ้วแล้วเราคิดว่าเราเหมาะกับเรา เพราะเราเป็นคนสัมภาระเยอะอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะแบบ หิ้วประมาณนี้ อันนี้มันจะออกป่องๆหน่อย เพราะว่าต้องใส่กระดาษยัดทรงมันไว้ อืม รุ่นนี้ก็จะสามารถแบบว่าห้อยได้สองแบบด้วย เป็นแบบหิ้วอย่างนี้ หรือใส่สะพายสูง ใส่สะพายห้อยยาวๆ เป็นสะพายข้างก็ได้ แต่สะพายข้างแอนไม่ค่อยสะพาย เพราะว่าด้วยความที่กระเป๋ามันใบใหญ่ไหม มันก็เลยจะดูแบบเทอะทะอะไรเงี้ย จะหิ้วแบบนี้มากกว่าอะไรประมาณนี้ อืม ก็ หลายคนก็คงน่าจะ เต็มที่แล้วเนาะกับการเปิดคลังกระเป๋าของมาดามแอน ซึ่งก็ทั้งหมดอะมีเท่านี้แหละ ที่อยู่ในบ้านตอนนี้ แต่ว่าไอ้พวกเก่าๆแล้วแอนก็มีโละไปให้คนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายแล้วค่ะ ใครคิดว่าแอนอะเหมาะกับหิ้วแบบไหน ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะ บางทีเราแบบก็จะหิ้วแบบไปเรื่อยๆจับฉ่ายจับฉ่ายไม่รู้ว่าจะเหมาะกับเราจริงหรือเปล่า อยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์แล้วกันเนาะว่าเฮ้ยชอบที่แอนหิ้วกระเป๋าแบบไหนมากที่สุดเผื่อแอนจะกลับไปย้อนมองดูตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะว่าเออ มันเหมาะจริงๆด้วยคราวหน้าเราก็จะได้ซื้อสไตล์นี้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้แอนก็ต้องขอจบการรีวิวเปิดคลังกระเป๋ามาดามแอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะคงต้องลาไปก่อนแล้วก็ถ้าอย่าลืมว่าถ้ารักกันชอบกันต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายค่ะ